ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกความรู้สึกแฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกเลยนะครับ เมื่อสโมสรลิเวอร์พูลแถลงการว่าเจอร์เก้นคล็อปประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นะครับ โอ้โหกำลังลุ้น สี่ แชมป์เลยนะครับ นี่คือข่าวที่สร้างความตกอกตกใจนะครับ ช็อกกันไปทั่วโลกนะครับ ไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ เพราะว่าสัญญาเขายังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็แน่นอนนอกจากคล็อปแล้วก็มีทางด้านเป๊ปไลเดอร์ แล้วก็วิกเตอร์มาตอส ปีเตอร์คาเวชไปยกแก๊งยกก๊วนเลยนะครับ ก็จะสิ้นสุดบทบาทกันทั้งสตาฟโค้ชและตัวเจอร์เก้นคล็อปหลากหลายประเด็นที่สงสัยกันนะครับ เรื่องทั้งทีมชาติเยอรมนีนะครับที่เคยเป็นข่าวมานาน แต่ว่าคล็อปเองก็ให้สัมภาษณ์ว่า เขาตัดสินใจและคุยกับสโมสรเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับว่าจะตัดสินใจลาออกนะครับจากการเป็นผู้จัดการทีมของทางด้านลิเวอร์พูลส่วนใครจะมาทำหน้าที่แทนนั้นก็ต้องลุ้นนะครับ ชาบีอลอนโซ่เป็นหนึ่งในนั้น แต่ที่แน่ผมว่าตอนนี้แฟนๆหงส์ น้ำตา